สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์การเงินชีวิตรัก สถานการณ์งานของคุณมากันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาค่ะ เรามาดูซิว่าราศีของคุณมากันที่ราศีเมษ มาดูซิว่าเมษจ๋าในเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะไปในทิศทางใด นะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและ ทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณนะจ๊ะ โอเคไหม เออไพ่สี่ดาบมาเชียว สี่ดาบระวังเรื่องของ หมดแรง หมดแรง ระวังเรื่องของความไม่สบาย สุขภาพ ระวังหมดกำลังใจ <laughs> เหมือนหมดแรงกายหมดแรงใจอ่ะ ดูเหนื่อยล้า เออ ระวังสุขภาพด้วย ทำงานเยอะๆ สิ่งที่แบกรับมันมีเยอะก็เหนื่อย ก็เหนื่อยหน่ายเป็นธรรมดานะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเป็นหลักเลยช่วงนี้ หรือว่าหมดแรงกายหมดแรงใจในการทำอะไรก็ตามนะจ๊ะเมษ คือมันเหมือนกับแบบ มันเหนื่อยกายไม่เท่าไหร่อ่ะ เหนื่อยกายเดี๋ยวพักหน่อยมันก็หายแต่เหนื่อยใจนี่เซ่ มันหายากอยู่นะ เออ อารมณ์ไม่ค่อยดีค่ะ ระมัดระวังความตึงเครียดทางอารมณ์หยุดพักผ่อนหน่อย ฟื้นฟูร่างกายสักนิดค่ะ ระวังมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อปวดหลังปวดไหล่จิตใจว้าวุ่นสับสน บางทีอาจจะต้องพักเพื่อทบทวนตัวเองดีๆนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นหวัดเป็นไข้เอ่ออยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะติดไวรัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พักสักนิดนึงอย่างที่บอก พักสักหน่อย พักสักหน่อย เพราะว่าสิ่งที่คุณแบกรับอ่ะมันวางลงไม่ได้จริงๆ ทั้งความเครียดในเรื่องของการทำงาน ความเครียดในเรื่องของต่างๆที่เข้ามา อืม การเงินช่วงนี้อยู่ในหมวดต้องจัดการกับชีวิตค่ะ ปัญหาค่าใช้จ่าย เตือนถึงรายได้ที่ชะงัก คือมันเคยมีรายได้ที่มันดีๆ แต่มันถดถอยลงไปอ่ะ หรือว่าก็เสียเงินเสียทองไปกับค่ารักษาพยาบาล เออ เดี๋ยวก็กลับมาฟื้นตัวได้ การเงินช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของการเงินสักนิดนึง เออ อย่าใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยแล้วกันค่ะ นะ อย่าใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย อ่า อารมณ์นั้น งานมีเกณฑ์ต้องทบทวนหนึ่งแผนงานหรือโครงการที่เริ่มต้นไปก่อนหน้านี้ เมื่อคุณเริ่มต้นอะไรไปก่อนหน้านี้ ก็ต้องทบทวนหน่อยว่าจะเดินประเมินกับสถานการณ์ของการงานว่าจะเดินไปต่อไหม หรือว่าจะพอแค่นี้นะคะ ทุกอย่างมันดูชะงักงานจนทำให้คุณเหนื่อย เหนื่อยและเครียดอ่ะ จิตตกเป็นบางครั้งนะคะ อืม หรือบางคนอาจจะระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ล้มหกล้มเบาๆ โดนรถเฉี่ยวรถชนอะไรอย่างเงี้ย มันมีให้เห็น แต่ไม่ได้เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัส แต่เรื่องสุขภาพนี่แหละที่จะต้องระวังการเจ็บป่วยที่ต้องนอน นอนอาจจะต้องนอนเลยอะประมาณนี้นะคะ พักร่างสักนิดนึงค่ะ ร่างกายคุณอาจจะแบกรับไม่ไหวกับสิ่งต่างๆมากมายก่ายกองที่คุณแบกรับอยู่ อย่างที่บอกอะหมดแรงกายหมดแรงใจ เออ อืมเก้าถ้วยเนี่ย มีเรื่องที่ตัวเองเนี่ยมันมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่จัดการหรือบอกใครไม่ได้ บางทีคุณก็มีโลกส่วนตัวสูงการแบกรับจะบอกใครได้ว่าโอ้โห เหนื่อยเหลือเกินภาระมันเยอะมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร ไม่รู้จะบอกเขาอย่างไรนะคะ บางทีเขาก็ปิดบังซ่อนเร้น บางทีช่วงนี้ก็แอบเก็บเงินไว้ซื้อของไม่บอกใคร ซื้อของเพื่อความสุขของตัวเองบ้างอะไรเงี้ย คือเขาเรียกว่าเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองก็ได้ นะคะ การเงินเนี่ยจริงๆอ่ะมันมีเงินใช้จ่ายเยอะก็จริง คุณน่ะมีความมั่นคงอยู่เงียบๆนะ บางคนได้โชคลาภทางการเงินหรือโชคลาภซึ่งเสน่หา ได้ของฝันได้ของฝากได้ของถูกใจหรือซื้อของให้กับตัวเองก็ได้ นะคะ แต่มีเงินน่ะ เงินน่ะมีอยู่ค่ะ หรือไม่ก็มีคนเปย์อ่า มีสายเปย์เข้ามาหรือเปล่าจ๊ะอืม มีเด็กมาชอบเหรอจ๊ะหรือไปชอบเด็ก นะคะ อืม การงานยังมั่นคง การเงินยังดีอยู่ค่ะ แต่กลัวมากกว่า กลัวถึงค่าใช้จ่ายที่มันจ่ายไปเยอะ แล้วเงินมันมันเหมือนเงินเก็บมันน้อยลงหรือเปล่าเนี่ย นะ อารมณ์นี้ คิดหนักคิดมากเพราะความเหนื่อยล้า คิดหนักคิดมากเพราะความรู้สึกรอบข้างหรืองานมันหนักเกินไป การทำงานที่แบบบางทีเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับงานบางคนบางคนอาจจะถึงจุดอิ่มตัวกับการทำงานก็ได้ แต่การงานก็หมายถึงความมั่นคงนั่นแหละ แต่เราก็แค่รู้สึกเบื่อไม่อยากไปทำงานเลยช่วงนี้อะไรอย่างนี้ ในลักษณะแบบนั้น ความรักมีความรักซ้อนๆไหมมีเด็กมาชอบหรือไปชอบเด็กไหมมีการ in love กับบางคน แต่ว่าเขา love กับคุณไหมอ่ะ เอ่อมันเหมือนกับว่าบางคนต้องเบรกพักหยุดนิ่งกันแล้วนะ ในความรักความสัมพันธ์หรือคุณรอคอยอยู่ รอคอยอะไร รอคอยการกลับมา รอคอยการคืนดี รอคอยยังคาดหวังว่าเขายังจะอยากมีเราไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ความรักคุณก็ดูเหนื่อยนะ มันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกัน หรือเขาไม่เข้าใจเราเขาเอาแต่อารมณ์เอาแต่ตัวเองเป็นเหตุหรือเราเป็นคนที่ control เราจะเอาสิ่งนู้นสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วมันไม่ได้สิ่งที่เราคาดหวังนะจ๊ะโอเคไหม คือมันเหมือนกับว่า อืมเราคาดหวังเขามากเกินไปเขาต้องทำอย่างนี้สิต้องทำอย่างนู้นสิต้องทำอย่างนั้นสิและเราก็แบบ พอไปคาดหวังแล้วมันไม่ได้ดังที่ใจคุณคาดหวังก็ทำให้คุณน่ะเป็นทุกข์เอง เพราะฉะนั้นแล้วก็ความรักระมัดระวังด้วยในเรื่องของความรักที่มีคนเข้ามาเยอะๆอ่ามันมีความหึงหวงมีมีเหตุของการเข้าใจผิดกัน การสื่อสารใดๆก็ตามอย่าเจ้าชู้มากเกินไปนักนะจ๊ะหรือว่าคุณอาจจะเป็นคนแบบ คือคนมีเสน่ห์คนเจ้าชู้มันเป็นเส้นบางๆนึกออกปะเหมือนคุณมีเสน่ห์มากๆเลยแล้วคนเข้าหาคุณเองเขามาเองอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ได้ไปจีบเขาอะแต่เขามาเองอารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่า พอเขามาเองแล้วเราก็รู้สึกอาจจะมีความหวั่นไหวหรือทำให้คนที่เราอยู่ด้วยอาจจะเกิดความสั่นสะเทือนในความสัมพันธ์นั้นได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นใครจะเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ให้นึกถึงดีๆว่าถ้าเรามีคนของเราอยู่แล้ว ก็พยายามที่จะแบบว่า เขามาเราก็ไม่เอาก็ได้นะ <laughs> เออถ้าเขามาแล้วเราก็แบบเราก็ไม่คอมเมนต์แต่ว่าบางทีมันเกิดอาการแบบคนของเราหึงหวงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีสิทธิ์หึงมีสิทธิ์หวง มันอยู่ที่การกระทำของเราด้วยบางทีเราดูโดดเด่นเกินไปนัก หรือเราต่างหากบางครั้งเราก็ดูมีใจนะ เมษนะ บอกตรงๆเลยเพราะความเจ้าชู้อาจจะเป็นเจ้าชู้เล็กๆคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยมีคนเคยบอกไหมว่าคุณน่ะเจ้าชู้นะหรือว่าคุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะ เลยทำให้ความสัมพันธ์ที่มันเข้ามามันบั่นทอนการบั่นทอนใจบั่นทอนความรู้สึกเนี้ย เออ เข้ามาก็อย่างที่บอกอะพยายามปัดๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นการบั่นทอนที่ทำให้เราจากที่เรามีความสุขกลายเป็นเป็นมีความทุกข์ไปแทนแบบนี้ก็ไม่โอเคไม่ happy เนาะ เออระวังด้วย หรือคุณน่ะมีละมีเรื่องลับๆที่ซ่อนเร้นปิดบังไว้ อำพรางจากสายตาคนอื่นมีเรื่องที่แบบบอกใครไม่ได้ฉันชอบคนเนี้ยฉันชอบคนเนี้ยทั้งๆที่ฉันก็มีเจ้าของแล้วจิตใจที่หวั่นไหวค่ะตรงหนักแน่นเขาไว้นะจ๊ะอืมเมษถ้าคุณไม่หนักแน่นเนี่ยก็มีโอกาสของความหวั่นไหวให้กับคนอื่นได้ บางทีก็มีคนมาเหนอตัวหรือเขาแบบ เขาทำเป็นว่าแอบมีใจให้กับเราเนี้ยเราก็แอบมีใจให้กับเขาเนี่ยระมัดระวังความรู้สึกนี้ดีๆคือต้องอยู่ในอยู่ในที่ตั้งและมั่นคงกับอารมณ์และความรู้สึกอืมนั่นแหละเมื่องั้นคุณก็จะไม่ แบบมันจะทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจอ่ะเข้าใจใช่ป่ะอืม อ่ะ มาดูกันซิว่า คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคนโสดค่ะ คนโสด The Sun The Sun โสดสวยและรวยมากโสดแล้วดีโสดแล้วชีวิตดีๆเออ เป็นเป็นความโสดที่ ที่ควรจะโสดนั่นแหละ ใครเข้ามาเนี่ยถ้าใครเข้ามาในความในความสัมพันธ์ก็อย่าพึ่ง เขาเรียกว่าอย่าพึ่งจะไปอินด้วยนะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกของคนที่แบบ เราเริ่มรู้สึกว่าไอ้ความรักของเราเนี่ย มันมันไป อะไรไปหวั่นไหวกับคนที่เข้ามาซึ่งเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาโดยประสงค์ดีกับคุณสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ เออเหมือนกับเขามาชอบเราเพราะอยากให้เราเปย์เขามาชอบเราเพราะเขาอยาก อ่อยเราโปรยเสน่ห์ใส่เราอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าความสัมพันธ์ใดๆที่เข้ามานะตอนนี้คุณควรจะมองดีๆ ว่าความสัมพันธ์นี้มันควรไปแบบระยะยาวๆไหมหรือว่าความสัมพันธ์ที่คนเข้ามาชอบเราเขามาจากความจริงใจหรือตั้งใจจะแบบว่ามาหลอกเราให้เรารักหลอกให้เราหลงก็ได้เออประมาณอย่างนี้นะคะ เออ คนโสดก็ระมัดระวังคนเข้ามาที่ยังไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไม่ได้จริงใจกับคุณเต็มร้อยมาเพราะแอบแฝงมีบางสิ่งบางอย่างที่แอบแฝงไว้นะโอเคไหม โสดไปก่อนโสดไปก่อนคบได้คุยได้แต่อย่าเพิ่งไปอินใจกับมันสักเท่าไหร่ คือเข้ามาก็เออลองเปิดใจคุยดูแต่อย่าไปแบบโอ้ยคาดหวังอะไรแบบนั้น ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนวนไปวนกลับไม่ตัดสินใจยังยื้อยื้อกันไว้ยังหงุดหงิดใส่กันแล้วก็ทะเลาะกันเป็นบางครั้งบางคราว ซึ่งมันมีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันควรจะต้องทบทวนแล้วล่ะว่า ที่เขาไม่ชัดเจนกับเราเพราะอะไรเราพยายามทุ่มเทกับเขาเราเขาให้อะไรเราบ้างและก็ควรจะต้องทบทวนว่าในความสัมพันธ์นี้เราควรตัดสินใจไปในทิศทางไหนเออเข้าใจไหมอ่ะ ไปที่รักสามเศร้ารักซ้อนค่ะใครอยู่ในรักซ้อนไปกับสถานะไม่มีไม่เห็นสถานะ แล้วก็ แล้วก็ตัดสินใจไม่ได้หรือเปล่า อ่ะใครอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนสถานะไม่มีแล้วต้องทนทุกข์ทรมานทนกับอะไรทนกับความรู้สึกทนกับสถานะไม่มีตัดใจก็ไม่ได้ไปไปกลับกลับกันอยู่ไม่รู้กี่หนกี่ครั้งแล้ว มันเป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่รู้ว่าเราต้องทนอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรทนให้เขามีความสุขแล้วเราต้องทนแบบนี้ทำไม ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าคุณทนอยู่แบบนี้ทำไมทั้งๆที่เขาไม่ได้ให้สถานะคุณมีโอกาสที่จะเลือกสิ่งใหม่ๆสำหรับตัวเองไหมคุณมีโอกาสที่จะตัดสินใจและก้าวเดินไปข้างหน้าหรือเปล่าต้องถามตัวคุณเองทั้งหมดเลยว่าเหตุผลของการทนทนเพื่อ นั่นแหละ อ่ะขอไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำบอกว่า หึงความหึงหวงเป็นเหตุสังเกตได้หนึ่งระวังค่าใช้จ่ายที่มันเข้ามาเยอะเกินนะคะระวังเงินหมุนไม่ทันมีเงินเก็บไว้บ้างนะคะมีไม่ใช้ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่มีแล้วจะเอาที่ไหนมาใช้นี่แหละสิ่งที่คุณต้องระวังคำพูดการสื่อสารหรือการความตรงไปตรงมาอีโก้ที่แรงๆระวังความขัดแย้งค่ะมองถึงเขาแรงมาคุณแรงกลับไม่โกงค่ะอารมณ์ประมาณเหมือนฉันก็ไม่ยอมใครง่ายๆหนึ่งในตองอูเหมือนกันนี่แหละจะทำให้ความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมันขาดสะบั้นไปเพราะการไม่ยอมกันนะจ้ะโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ใต้คลิปมีไลน์จองคิวได้ค่ะสวัสดีค่ะ